คำเตือน ช่องนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนช่องทุกท่านเด้อค่ะมื้อนี้ยินดีต้อนรับสู่ช่องน้องภูมิพาโชคคือเก่าเด้อค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็เป็นมื้อดีค่ะ น้องภูมิได้จับลอตเตอรี่ค่ะ โอ้มาแม่นค่ะลอตเตอรี่มาแล้วค่ะลอตเตอรี่มาหาน้องภูมิแล้วค่ะ เจ้าประจำ ซึ่งมามื้อนี้ก็เป็นมื้อดีค่ะ เพราะว่าน้องภูมิก็ ดีใจหลายค่ะ แล่นไปจับเลยค่ะกะก่อนจะไปรับชมในคลิปฝากกดไลค์กดแชร์เนี่ยเด้อค่ะ ในงวดของวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้เด้อค่ะ ในส่วนของตัวเลขนะคะกะไปรับชมเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้ลอตเตอรี่เจ้าประจำของน้องภูมิก็ได้มาแล้วเด้อค่ะ เดี๋ยวให้น้องภูมิเล่นก่อนค่ะ ค่อยมาจับ มาลุ้นกันเด้อค่ะ ว่าน้องภูมิจะจับตัวใดในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้เด้อค่ะ มาเร็วมาเร็ว จับไหมจับลี่ไหม จับลี่ไหมครับ จับลี่ไหม อารมณ์ดีค่ะ เอฟ ซี ของตาเตือนช่วงเสาร์เด้อค่ะ เป็นช่วงเวลาเสาร์ๆเด้อค่ะ
เอาจะไปแล้วนะ เอารางวัลแล้วจะไปแล้วนะถ้าไม่จับอ่ะ
นี่ค่ะลอตเตอรี่ก็ได้อยู่กับน้องภูมิแล้วเด้อค่ะ ก็ให้แก้เลนก่อนค่ะ
มาเร็ว เอออ่าพออ่า ดูดีๆดูดีๆเบอร์ไหนเบอร์เบอร์ก่อนดูดีๆก่อน
นี่ค่ะ
ดูดีๆลูกดูดีๆ เดี๋ยวดี
นี่ค่ะน้องภูมิ ไหว้ปู่ด้วยเร็ว
ๆดู
ไหนมาให้แม่ดูหน่อย ครับ นี่ค่ะน้องภูมิก็ได้จับออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ในส่วนของลอตเตอรี่ที่น้องภูมิได้จับขึ้นมาวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเด้อค่ะ ในส่วนของลอตเตอรี่นะคะแปดแปดสี่หกศูนย์สี่เด้อค่ะ ตัวเลขก็งามอยู่ค่ะ เอฟ ซี น้องกับนายนางเบิงเด้อค่ะ นางเบิงเป็นเลขชุดหาใบเด้อค่ะ ก็ล่องเดี๋ยวจะมาสรุปตัวเลขให้เด้อค่ะ ในส่วนของน้องภูมิจับลอตเตอรี่
ว่า ที่ ตามมาตลอด
ทำอะไร ทำอะไร ทำอะไรครับ ทำอะไร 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 อุ้ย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  อุ้ย กลัวจังเลย ฮะ อ่ะ ถูกไหม ถูกไหม ค่ะ ในส่วนที่น้องภูมิจับลอตเตอรี่เด้อค่ะ วันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเด้อค่ะ น้องภูมิจับลอตเตอรี่แล้วเด้อค่ะ ในส่วนของในในคลิปก็จะเห็นเด้อค่ะ ว่าน้องนั่งเล่งก่อนตั้งโดนเด้อค่ะก่อนสิมาจับ ในส่วนของตัวเลขที่น้องจับได้ก็คือนี่แหละค่ะหกศูนย์สี่เด้อค่ะ เลขหกตัวก็จะมีแปดแปดสี่หกศูนย์สี่เด้อค่ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะค่ะ เพื่อเป็นการบ่พลาดในคลิปต่อๆไปค่ะ ทางช่องเราก็จะนำเสนอตัวเลขของแต่ละเซียนมาฝากทางช่องด้วยค่ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันออกไปเยอะๆนะคะ ในส่วนของตัวเลขวันที่หนึ่งนะคะลอตเตอรี่นะคะของน้องภูมิจับลอตเตอรี่วันที่หนึ่งนะคะสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะ คือตัวนี้ล่ะค่ะหกศูนย์สี่นะคะก็ฝาก กันไว้ค่ะสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามาแล้วกะขอให้มีโชคมีชัยนำน้องภูมินะคะในส่วนของลอตเตอรี่วันที่หนึ่งนะคะ กะขอให้มีโชคมีชัยนำน้องภูมิค่ะเฮงๆรวยๆปังๆเลยค่ะ กะบ่เว้าหลายใหญ่ห้างเนาะค่ะฝากฝากกันไว้เท่านี้ล่ะค่ะพ้อกันในคลิปต่อๆไป